สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลาวครับ
แตงโมสาวสาวอีหยังบ่ฮู้
สาวพี่บ้า
สาวพี่บ้า เราโง่กับสาวพี่บ้าเนาะ
<laughs>
มาพี่น้องวันนี้ค่ะมากินข้าว
มากินข้าวเว้ากันนะครับ
กินข้าวเว้ากันคือเก่า
กินข้าว
อาหารวันนี้
ป่นกบ
พระเอกได้ป่นกบกบไม่ได้ใส่
กบมาแต่บ่อนะ
นางเอกได้นางเอกได้กบ
นางเอกไปจับมาแต่บ่อ
ว่ามันมันเบิดแล้วมันก็ยังยัง
แม่น
ไว้อยู่แล้วก็ตอนนี้
ยังสามตัว
อ่าพริก
พริกหยวก
พูดอะไรมึงครับพริกหยวกเนาะ
กินแล้วมุงลงเลยพริกหยวก
พริกพริกหยวก
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งสาวแตงโมลวกดอกแค่อ่ากระบอกทั่วแล้วก็ตัวนี้จะเป็นผักผักสดจากสวนนะครับ
ยาวไอ้จักยาวหาเนาะว่า
ถ้าตัวยาด่าถ้าตัวยาทางน้ำ
หัวกบ
เดี๋ยวไปยาวโจติ
อ่านในหมอเนี่ยฮะ
เอาเอาไปตั้งใส่
อ่ะตั้งเนี่ยละเดี๋ยวตั้งเนี่ย
เยี่ยนมัว
นับมาหลายเดียวตกบ่ได้กินซ้ำเด้
กินกินให้ต้องนะ
กดกล้ามา
อืม
อย่าให้เสียวถึงนี้ต่อให้แอดตั้งลองถ้าตั้ง
<laughs>
บันย่างมาตัวหน้า
เอ็นด่างจะต่อย
มาเด้อกินข้าว
ให้รู้ไทยซ้ำเหนือน่ะเอาหารอยู่จุกลุง
ซ้ำเหนือมันยังพม่าก็เป็นคือกันบ่เคยไปเฮ็ดงานนำพม่า
ซ้ำเหนือเขาเฮ็ดจั่งซั้นเดะ
เอาหมดห้านิ้วเลยนะ
เขาจะไม่ใช้บ่วงนะ เขาจะใช้
แน่ไม่จมม่วนเนี่ยอะไรจางจงจางม่วนเนี่ย
อืมเดี๋ยวมันมันมันนั่นน่ะ
ใช่ไหม
อืม
ที่ห้องอ่ะ
คนงามงามเป็นหยังต้องกินกบ
ปุ๊บมาว่าเขาจางโจตอนนั้นจางคู่ค่ะ
ค่ะ
กบนี่แซ่บเด้
อ่าโทรศัพท์
แม่นแทงปิ้งปิ้งกบนี่แฮ่งแซ่บเนาะแม่นเนาะ
อืม
แซ่บบ่ปิ้งกบ
แซ่บ
น้ำตากินหยังก็แซ่บเบิด
มีแต่มึงเนี่ยบ่รู้กินหยัง
กินอยู่นี่กินซี้นนี่
เขาร่อมจ้าจ้าจะจะมั่งเหรอ
ค่ะ
อุตส่าห์เห็นเนี่ยอบยุ่งพะบงไฟแดงเนาะ
อ๋ออีกระป๋อม
ว่าไฟแดงจะสาวจะโจ้ตอน
ถ้าซ้ำเหนือบ่แม่นว่าเป็ดน่ะเอิ้นเสียมว่ะ
อือฮึ
อยากกินผักบุ้งไฟแดง ผัดผักบุ้งไฟแดง มีจุ๋ยจะพาไฟแดงผัด ว่าหน้ากูนี่เป็นบ้าติบ่อยู่อยู่อยากกินผักบุ้งไฟแดง
หายตลกอะ
อืม
มื้อนี้พูดน้อยๆต่อยเยอะๆครับ ได้กินผักแล้ว
กินหลายๆชัวร์
ใหญ่ไวๆหนูก็เลย กินหลายๆใหญ่ไวๆหนู
อืม อ้าวชัวร์แซ่บปะ
พอเพิ่นว่าไรนี่นาทีหนึ่ง <laughs> ช่องไผเบิดซื้อมัน
ฮะ
ไล่ซื้อผัก ผักกระโดนที่กินแล้วผักกระโดนผักผักแข้ง บักแข้ง แข้งแล้วก็ ผักอ่า ใบหูเสือ ผักกาดยี่หร่าสะระแหน่
มา กินผักบุ้งบำรุงสายตาดูว่าเขาไม่รักเราเราก็ต้องกินผักบุ้ง
บำรุงสายตามั่งทุกโก
มีทางจังนั้นปุ๊บเป้
ยันมาเตยันบ่เหยาเหยาอ่าเหยาอ่ายันนี่ให้กำเจียแต่งเนี่ย
มันก็ยันนะบำรุงสมอง
โอ้ ช่วยแต่ช่วยแมงสิ
เจ้าแม่บอกบำรุงสมอง
เมื่ออย่างนั้นแหละไฮโลน
ฮานอยฮัลโหล
อืม
มันอยู่ มันจัว
อืม
นึกว่าเนี่ยมันจีดบจ้ะ
มองทำไมมันรักทำไมต้องมอง ห้องห้องตอบอ่ะ ย้อนไปอีกกองกองว่ามาตีกันกองอะ
มันคือบ้าน ฮะ คือบ้านบางครั้ง
บาดรองเท้า <laughs> ใส่ก็ใส่เสื้อขาด โอ้ยเสื้อ เย็บบ่แล้วก็มาใส่
เอาตัวเฮ็ดมาแล้ว
เดี๋ยวไปก่อนนะ มันเป็นสไตล์ ยังห่างกันอยู่ ชื่อยังแต่ห่างตามทีนี้ยังห่างตามตอนนี้นะ
นำทางขึ้นก่อนยันบ่มาคงโจก่อนยัน
คุยเลยเด้อทางนี้ กินน้อยๆเว้าน้อยๆต่อยหลายๆได้ โดนๆได้กินของมักจักเที่ย
เอาขี้ทรายก่อน
อืมลองเบิ่งดู
เฮียนแบบก่อน
ปลูกของไก่ มันมันก็อย่างแก้เหรอ
มันจะไม่บอกหุงกระต่ายยัน ยันที่ประคอ
มันขอก่อนยัง
ท้องฮะ
บ่ขอก็ได้
ปลาค่อกับปลาค่อดิบ
เราไม่กินปลาขอปลาขอเราก็ไม่กินแล้วกินแต่ปลาดุกปลาดุกเราก็กินแต่น้ำ เดี๋ยว เราจะไม่กินตอนมันเรากินแต่น้ำ อืม
อืม
จากการยันหางนำมาอ่านเองเนี่ย เจ้าเข้าอะไร
กินป่นกบดิ
อืม
โอ้ยบ่ต้องเอาหลายปานนั้นดอก
นี่เต้าอะ
ยันตัวเองบ่
เด้งเลยจะอีหอยอีหอยก็สิบ้านจะนางตั้ง
เพิ่นหยันแซ่บ แล้วกันหยันแซ่บมัน หยันแปลว่ากิน
มาเด้อยันหาง
หางหางคือเขานี่
ไม่ได้อย่าง
เอ่อแต่ว่าเพิ่น เพิ่นเว้าถูกอยู่เดะหางเนาะครับเพิ่นอาจสิ เอิ้นว่าข้าวเนี่ย
โย
อืมอิ่มละ
เอิกออกเลยแม่
อืม
นิสัยบ่ดีเขาว่าให้กินข้าวบ่ให้เอิกใส่พาเขา
เอื้อพร้อม
ตอนนี้มันไม่มีไม่มีมารยาทเลยนะ
อืมอิ่มเลย ห้ามเลยจังได
หิวก็อดบ่ได้
อืม
หิวก็โอ๊ยหิวหิวอดข้าวบ่ได้
อยู่ในสั้นเนาะ
ยามอิ่มก็อดบ่ได้เอี้ยมเอิกเอิก <laughs> กระต่ายผีบ้ามินตา
อืมผีบ้าน้ำข่อยเด้อบัดนี้
<laughs> หยันหยัน หยันคือหยำนี่มันหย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 ันว่าซั่นหยันเอิ้นว่ากิน หาง มันนั้นก็เอิ้นข้าวหางเพราะว่าต้นข้าวมัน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  ออกรวงมามันกองคือจั่งหางคือจั่งหางไอ้กระรอกกระแตเนาะเพิ่นเลยเอิ้นเออหางมันว่าซั่นหยันหางข้าว
แล้วอย่างแก้งมา
มันเอิ้นถูกเดะ
อืม
อย่างแก้งฉิวเสียบนะ
ไม่กินปนกบค่ะ
อย่างห้องแก้งฉิวเสียบนะ
ป่นกบเอาก้างออก
เอาเลยเด้จะเอาบ่หั่น
เอาออกอยู่
มีแล้วเนาะปนกบเอากลางออก
แม่นกระแสดังดัง
แถวม่วงก็มี
เอามือขี้ทราย
เสื้อเมียน้อยก็มีขายเห็นขายอยู่เนาะ เสื้อเมียน้อยแล้วบัดเสื้อหยังวะเสื้อตีเมียติ
อืม
เสื้อเสื้อตีเมียแล้วก็ทรงผมตีเมียนะ วันนี้ก็หมอดูหมอเดาแล้วบัดนี้
หมอดูกำลังดัง
เป็นหยังหมอดูข่าวหยัง
จ้ะ ข่าวหยังเดี๋ยวเนาะ
หมอดูกี่ตัวติ
เขารัก เอาอืมอีนั่นเขาว่ารักคำแล้วแล้ว
อืม
แล้วก็เลยไปเบิ่งหมอดูหมอเดา
อืม
เขาว่าแม่นอีนี่แหละเป็นคนเอาอะนะ
อืม
รูปร่างจั่งซี้เลยบัดนี้เขาว่า
อืม
คือมาเดาถูกแท้
เราถูกเลย
บ่รู้ บ่ถูกหรือบ่รู้
เขาสร้างคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์ซุมื้อ อ่านเอาไว้หยังนะ
บ่
มันก็หยังก็หยังอ้อมอะ
กินเนาะ
<laughs>
สิกินสิกินเริ่มกินอัน
อ่าผีบ้า
กินอัน มันก่อนบัดนี้ อย่างอื่นถ้ามันจะบาปมันว่ากินบ่ครบมันจะบาป
อ้าวเหรอ
อืม เออบาปเด้อมันบ่กินกบอ่ะ
เอากินแล้วเลย
เอ้ยเตะเต็กบ่ถูกจังหน่อย
เฮ้ยแล้วเจ้าเบิ่งดีแม่
ถูกจั่งใดบ่ถูกแตงโมเป็นผีบ้าค่ะเบิ่งเด้อ จำแรงๆเอาลงอีกบ่ถูกอีบ่ถูก
เป็นรถที่ว่าพาไปปัวแล้ว
มันผีบ้ามึง
บ่
บ่กินกินบ่ครบ
อะไรก็อย่างอ่านน่ะ
นี่การก้อนหยันเปียงอ่ะ นี่การก้อนหยันเปียง
แต่ว่าเป็นมีบ้านก็กินบ่ครบนั่นน่ะ
มันก็บ่กินนะ
อืมมันก็เป็นบ้าคือกู
อันนี้มันก็บ่กิน
เขากินแล้วอันนี้น่ะจะไม่เห็นเขาจ้ำสองเทื่อว่ะ
เขาบอกกินหัว หัวกบ
นี่ เดี๋ยวหัวมันน่ะหัวมันสิ
มึงต้องเอาอันทำบ่กินมึงเอาปากมันมาจูบ
จัดการเอง
บ่
เพิ่นว่าผู้ใดผู้ใดอั่นเด็กน้อยนั่นเว้าเอาเอากบเอาเขียดนี่มาตีปากปั๊บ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  แม่นแท้เขียดแต่หน้าเด้เว้าแปะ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 โอ้ย เว้าเก่ง
เด็กมั้ยหามา
บ่
ลอง
เอาแล้ว
สูง
อืม ผักอันนี้เกิดเร็วเนาะ
อู้
เขาเฮ็ดหยังเนาะ
เขาเฮ็ดหยังวะ
อืมมีรถแห่บัดนี้
ไป
มั่ง
รถแห่เขาไปเต้นรถแห่
พี่น้องพี่น้องอยู่นั่น
เดี๋ยวเด้อกินข้าวก่อน
อืมอ่อนดีขนาดผักอันกุ้ยช่ายผักแป้น มันเกิดไม่ได้อืม
มันโกงมา
ปรุงเร็วๆ
อืม
พี่บ้า
มักถั่วแซ่บแซ่บ หวาน
มะเขือขาว เปาะขาว
หมดเลยผัก
มันเป็นสิวมึงเหรอ ตุ้มใหญ่มา
ชื่อว่าอะไร
บ้าขึ้นไหม
เนื้อยันแหน่หางอีจูนะ
มันยังที่เป็นเบาครับพี่น้อง เป็นสิว สิวเต็มเลย นี่เพิ่นมักบีบสิว เห็นมาได้บีบรถ
ยังบ่ทันบีบเทื่อ
บ่ให้บีบแล้วหัวนี่มันเจ็บ <laughs> มันยังบ่ได้แก่
จูงติ่งนี้นะ
เนี่ยสุขภาพดีมันอยู่ที่ตรงนี้ มันคักกว่าเรากินยาไปเป็น ยาแพงๆมากิน บ่ต้องสกัดกินโตมันเลย
ยันจริงๆนะหามายังมันจะเห็นกับมันยันนะ
อืม
เอาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
เอากระเบ้งขึ้นเลยจ้ะเข้าไป
เอา
ว่ามีข้าวให้กินก็บ่กินอีห่านี่ก็ได้
กินได้
มึงอะไรบ่กินนะซื้อมึงกินดีแล้ว
การกินมันสิหิวส่ำใดอยากส่ำใดก็กินส่ำอิ่มเนาะ
ผมมึงก็ล้นเนาะ
ดีว่าผมโดนผมเป็นหมอโดน
กินได้แค่อิ่มเนาะครับผมอ่ะ
ปิด
<coughs> เมื่อวานบ่ได้ถ่ายคลิป เหมือนวานมีแต่คลิปของมินตา ว่าสิถ่ายก็เลยเข้าห้องงานห้องงานเตลิดเปิดเปิงเตลิดเปิดเปิง ฮอดบ่ได้เบิ่งฮอด YouTube พุ่นล่ะ อ่ะ ดีที่ยังมีงานเฮ็ดอยู่นะครับการอยู่การกินเฮาก็ประมาณนี้ล่ะแต่ละมื้อมีน้อยกินน้อยมีหลายกินหลาย มีน้อยกินหลายมีหลายกินหลาย <laughs> กินแค่อิ่ม นะครับ มีหลายปานใดก็กินแค่อิ่มก็กินบ่ไหวคือเก่านะครับ กินข้าวคำหนึ่งบ่เกินสิบห้าคำหรือยี่สิบคำดอกครับแต่ละหนึ่งคนนะครับ <coughs> หิวน้อยหิวแห้งก็กินได้ส่ำเก่านั่นล่ะเนาะ เอากินดีมีสุขเพิ่นว่าอ่ะกินผมมื้อนี้ผมได้กินสมุนไพร จานบักใหญ่เหลือตั้งแต่ใบยี่หร่า นะครับอ่ะวันนี้
กินข้าวแซ่บนอนให้หลับ
กินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับ อ่าปกติผู้เฒ่าจะนอนบ่บ่อั่นนอนบ่หลับนะครับเพิ่นว่านอนบ่หลับตีสองตีสามนี่ลุกขึ้นมาแล้วนอนบ่หลับอีกแต่ว่าผู้ขานี่ ฮอดสองโมงสามโมงยังบ่ลุกอยู่ <laughs> ยังนอนบ่หลับติ
บอก
ห้าโมงบอก ห้าโมงไง
ห้าโมงก็ทำเพิ่ง
ตื่นตื่นจักโมง ตื่นจักโมงอะ
บ่ลองบ่ลอง
เจโด
แล้วแล้วก็นอนบ่หลับติ
ห้าโมงอะแต่พอตื่นเนี่ยนะ
เออห้าโมงปกตินี่ห้าโมงเนี่ยตื่นตื่นโลด
ตื่นนั่นเล่นโทรศัพท์ ให้บ้านก็ไปเปิดน้ำเจ๊
ฮัลโหล
เจ๊เจ๊
เซนเลยเซ
เซนเอ้ยเซน
น
เซนเจียซีโน
อ้าวเจอกันคลิปหน้าเนาะครับผมพี่น้อง
เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องฝากติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
กินข้าวเว้ากันคือเก่าเนาะ ครับผมไปแล้ว
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ